สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นกล่องนี่ผมฉีกตรงนี้ออกนะครับ เพื่อปิดบัง สถานที่และชื่อลูกค้าโดยตรงนะครับ ก็คืออันนี้ส่งมาจากนครนายกนะครับ ก็ ส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ ส่งมาให้ผมซ่อม อันนี้รู้สึกจะเป็นเครื่อง iPhone X นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง แกะกล่อง ดูนะครับว่าในกล่องเป็นเครื่องรุ่นอะไรนะ ใช้ iPhone X หรือเปล่านะครับ อาการเสีย น่าจะเป็นติดดับนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะเดี๋ยว ผมจะลองแกะดูก่อนแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาแค่พอประมาณก่อนนะครับ นี่นะฮะอ่ะโอเคนะครับ เนี่ยเวลาพันมาดีๆนะครับ กล่องนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้ามันบี้มากก็อย่าใส่มานะครับ เพราะว่าบางที มาถึงนี่แล้วมันอาจจะบี้มากกว่าเดิม อันนี้เป็น iPhone X นะครับiPhone X นะครับ อาการอะไร เดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ ว่าอาการอะไรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นติดดับนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ไม่เคยแกะด้วยนะครับ ปึ๊กๆเลยนะครับ เนี่ย จะเจ็บเล็บนิดนึงนะครับ ต้องใช้เล็บถึงจะดีเครื่องพวกนี้ เนี่ยกาวยืด เอ้ย ขออภัยนะครับ ขออภัยนะฮะกล้องมันดับนะครับ นะฮะ ฟืบนี่ฮะ กล้องชอบดับเพราะผมลืมกดบางที บ่อยครั้งนะครับ เหนียวนึกเลยนะครับ เครื่องสวยๆกิ๊บๆนะครับ ตัวนี้นะไม่เคยผ่านมือช่างแน่นอนอย่างนี้นะครับ เครื่องอย่างนี้มายังไงก็จบนะครับ มายังไงก็จบนะ ถ้าไม่ ตกกระแทกมันแรงนะครับ ถอดโคแบตออกก่อนนะครับ ผมจะลองจับ power supply ดูก่อนนะครับว่า เครื่องมันเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูกล้องนะครับเปิดกล้องนี้ให้ดูนะครับ ว่าอาการเสียประมาณไหนก่อนนะครับ โดยประมาณนะครับ รู้สึกเขาจะบอกว่าติดดับนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองกด power on ดูก่อนนะครับว่า เป็นแบบไหนนะฮะ นี่ฮะอาการน่าจะเป็นอาการติดดับนะครับเนี่ยบูตวนนะครับ กินกระแสขึ้นลงอยู่ที่ประมาณ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลงศูนย์ไปนะครับ ก็สรุปแล้วก็คืออาการติดดับนั่นเองนะเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ อาการนี้ก็เดี๋ยวผมแก้ได้นะครับ ไม่นานนะครับ อาการนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะ สำหรับลูกค้าท่านใด นะที่อยากจะส่งงานมาซ่อมนะครับ ก็ อาการ iPhone X ติดดับนะหรือชาร์จไม่เข้านะครับเปิดไม่ติดนะ จอไม่ขึ้นนะไฟจอไม่สว่าง Wi-Fi บลูทูธไม่ทำงานอะไรอย่างนี้เรารับซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสนใจก็สามารถติดต่อ มาได้ที่เบอร์ 0835414498 สำหรับลูกค้าที่อยากจะส่งซ่อมนะครับ โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็เป็น iPhone X นะครับก็ iPhone X นะก็คือจากต่อจากคลิปต้นนะครับคลิปที่เปิดกล้องมานะครับก็ตอนนี้เราดำเนินการแก้ไขให้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วอาการเสียก็คือ เปิดขึ้นมาแล้วติดดับนะครับก็เป็น iPhone X ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนะก็ ที่ส่งมาจากนครนายก นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการแก้ไขได้เสร็จแล้วนะครับก็พร้อมที่จะส่งกลับคืน สู่มือเจ้าของเดิมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้โอกาสผมนะครับ ได้ทำงานรับใช้ กับ ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะส่งงานให้ผมซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะส่งงานมาให้ผมซ่อมนะครับ สามารถติดต่อผมได้ 2 ช่องทางนะก็คือช่องทางที่ 1 ก็คือช่องทางในช่องทางของ Facebook นะครับ Facebook จะเป็น Facebook นะครับ ก็จะเป็นชื่อนี้นะครับศักดานะครับ ศักดาแจ้งแก้วแบบนี้นะครับ แจ้งแก้วนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเบอร์โทรนะครับ ก็คือ 083 541 นะครับ 4498 นะครับ ก็อันนี้เราก็ โทรมาสอบถามอาการเสียก่อนได้เบื้องต้นว่าราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ทาง Facebook นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทาง Facebook นะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ หรือร้านซ่อมมือถือ ที่ไม่มีเครื่องมือไม่ครบนะหรือร้านขายมือถือที่ มีบริการหลังการขายให้กับลูกค้านะครับ ขายเครื่องไปเราต้องประกันลูกค้าแล้วเกิดถ้าเครื่องมันเกิดเด้งกลับมาเกิดเสียหายแล้วไม่มีช่างซ่อม ก็สามารถติดต่อให้เราดูแลได้นะครับ เราก็พร้อมที่จะ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมจะลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ